สวัสดีครับ กระแสข่าวดังแล้วครับสะพัดใบเตย landing สิงคโปร์แยกทางไปกับดีเจแมน รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D เผยหลังมีข่าวลือกันสะพัดใบเตยบินไปสิงคโปร์แล้ว เรียกได้ว่าสังคมกำลังจับตามองเป็นพิเศษครับสำหรับใบเตยและดีเจแมนซึ่งล่าสุดนั้นมีข่าวลือหนักว่าทั้งคู่นั้นได้ออกนอกประเทศไปแล้ว ซึ่งเมื่อวานนี้ดีเจแมนพัฒนพล ก็ยังได้เคลื่อนไหวล่าสุด หลังเจอหมายเรียก Forex 3D โดยการลงรูปคู่จับมือกับใบเตยอาสยาม ให้กำลังใจสิ่งร้ายๆที่เข้ามา และจะได้ออกไป ซึ่งก็ทำเอาหลายคนนั้นสับสนว่า ถ้าอยู่นอกประเทศแล้ว แต่ยังเห็นดีเจแมนเคลื่อนไหวเช็คอินที่วัดอินทราราม คลองพระอุดม ปากเกร็ดนนทบุรี แต่รูปไม่ได้อยู่ที่วัด ซึ่งต่อมานั้นเพจก็ได้รวบรวม คนโดนโกงจาก Forex 3D ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า มีข่าวลือกันสะพัดว่าใบเตยบินไปสิงคโปร์แล้ว ผมว่ามีโอกาสออกได้ 3 อย่างคือ 1. ข่าวลวง มีคนมาแปะไว้เล่นๆเฉยๆ กะปั่น 2. ใบเตยบินไปสิงคโปร์ไปทำธุระและบินกลับ อาจจะไปขายแบรนด์เนมที่นู่น เพราะหลังจากที่ได้รับฟังหมายเรียกทาง DSI อาจจะห้ามเดินทางต่อไปอีก และ 3. ไปแล้วไปรับไม่กลับมา ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นแค่การปั่นข่าวสร้างกระแสนะครับ แต่มารอดูกัน คนที่จะตอบคำถามได้คนเดียวคือคุณลุกน้องชายสุดสวยของใบเตยครับ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ